ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BMW Virtual Showroom กับ BMW X1 โฉมใหม่ BMW X1 เป็นรถ SAV หรูที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกด้วยยอดขายตั้งแต่เจเนอเรชันแรกถึงปัจจุบันมากกว่า1ล้านคันทั่วโลกเป็นรถขนาดเล็กที่ใหญ่เกินตัวในเรื่องของประโยชน์ใช้สอยท้ายรถสามารถบรรทุกของขนาดใหญ่ได้อย่างสบายโดย BMW X1 โฉมใหม่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายใน มาพร้อมดีไซน์ฉบบเฉี่ยวระบบอินโฟเทนเมนต์และเทคโนโลยีการเชื่อมต่อรุ่นใหม่กว่าเดิมปรับโฉมให้หรูหราและสะดุดตากว่าใครบนท้องถนนยิ่งกว่าที่เคยภายนอกโดดเด่นด้วยกระจังหน้าไตาคู่ที่ใหญ่ขึ้นกรอบกระจังหน้าติดกันเป็นชิ้นเดียวและกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ รวมถึงไฟหน้าและไฟตัดหมอกแบบ LED ที่เป็นส่วนหนึ่งของกันชนพร้อมช่องรับอากาศขนาดใหญ่ขึ้นชุดไฟตกแต่งจะมาพร้อมกับฟังก์ชันไฟส่องสว่างฝั่งคนขับจะส่องไฟตัวอักษร X1 ลงบนพื้นเมื่อปลดล็อกรถยนต์หลายเส้นด้านข้างโชเดอร์ไลา์ที่คมชัดโดดเด่นเฉียงขึ้นจากด้านหน้าสู่ด้านหลังรับกับแนวขอบกระจกที่แคบลงสู่ด้านหลังให้ความรู้สึกสปอร์ตได้อย่างลงตัว คันนี้เป็นรุ่น top x 1 s t r i v e 2 0 d m sport มาพร้อม m aero kit ซึ่งรวมถึงกันชนหน้าสเกิร์ตข้างและกันชนหลังและริิมขอบกระจกสีดำเงาเสริมหล่อความสปอร์ตส่วนรุ่น2 0 d x line มาพร้อมชุดแต่ง x line ที่มีความแตกต่างแต่ลงตัวไม่แพ้กันโดยรุ่น m sport มาพร้อมล้ออลลอย m 1 9นิ้วใหม่ และล้อขนาด18นิ้วสำหรับรุ่น s d r 2 2 0 D X Line ด้านท้ายรถจะเห็นลายเส้นแนวนอนขนาดกันเพิ่มเน้นให้รถดูกว้างไวดแทรไฟท้ายเปลี่ยนเป็นแบบฟู l LED รูปตัว L ปลายท่อไอเสียมีขนาดใหญ่ขึ้นจาก70มิลิเมตรเป็น90มิลิเมตรใช้งานสะดวกด้วยระบบ Comfort Access เพียงจับมือเปิดประตูรถก็สามารถล็อกอันล็อกโดยอัตโนมัติและส่วนฝาท้ายสามารถเตะเพื่อเปิดหรือปิดได้อย่างสะดวกสบายช่องเก็บสัมภาระกว้างขวางความจุ5 0 5ลิตรและเพิ่มเป็น1,550ลิตรเมื่อพับเบาะนั่งโดยสามารถทับได้แบบ40-20-40เป็นพื้นเรียบ จุดเด่นภายในของ BMW X1 โฉมใหม่คือตำแหน่งของเบาะนั่งเป็นแบบ Semi Command Sitting Position ทำให้มองเห็นทัศนวิสัยรอบคันขณะขับขี่แดชบอร์ดเอียงเข้าหาคนขับ Driver Oriented Cockpit เพื่อการควบคุมที่ง่ายเพิ่มความปลอดภยัยระบบ Head Up Display ให้ข้อมูลทั้งความเร็วและระบบ Navigation ด้านคอนโซลกลางจะพบกับปุ่ม Emergency Call ที่เชื่อมต่อรถ BMW ทุกคันเข้ากับระบบ Connected Drive เพิ่มทั้งความปลอดภัยและความสะดวกสบายในรุ่น X-Line และ M-Sport ระบบ navigation เป็นรุ่น plus มาพร้อมหน้าจอแสดงการควบคุมขนาดใหญ่ขึ้นเป็นขนาด10.25นิ้วรุ่นใหม่พร้อมฟังก์ชันจอสัมผัสที่ยกมาจากรถในซีรีส์ที่คลาสสูงกว่ารองรับการเชื่อมต่อระบบสมาร์ทโฟนเข้ากับรถยนต์แบบไร้สายด้วย Apple CarPlay และ Bluetooth ในรุ่น M-Sport มาพร้อมเบาะหนัง Dakota นั่งได้กระชับปรับด้วยไฟฟ้า และมีที่รองนองสำหรับขับทางไกลาสามารถบันทึกตำแหน่งที่นั่งได้สองตำแหน่งให้ทั้งความหรูหราผสมกับความสปอร์ตที่วางแขนสามารถยกเก็บไปด้านหลังพร้อมช่องเก็บของด้านล่างขนาดใหญ่มีช่องเสียบ USB ให้อย่างครบครันด้านความสะดวกสบายมาพร้อม Parking Assistant สามารถช่วยจอดแบบขนานเพียงแค่คุมการเบรกเท่านั้น สร้างบรรยากาศในรถด้วยไฟส่องสว่างรอบห้องโดยสาร Ambient Light ปรับได้6สี BMW X 1 S Drive 2 0 d x Line และ BMW X 1 S Drive 2 0 d M Sport ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังดีเซล4สู่ขนาด2.0ลิตรส่งกำลังสูงสุด140กิโลวัตต์190แรงมา้าและแรงบิดสูงสุด400นิวตันเมตร สามารถเร่งความเร็วจากหยุดนิ่งถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน7.9วินาทีโดยในรุ่น X Line มาพร้อมเกียร์ Steptronic อัตโนมัติ8จังหวะและในรุ่น M Sport มาพร้อมเกียร์ Steptronic อัตโนมัติ8จังหวะแบบ Sport ตที่มาพร้อมเกียร์ Paddle Shift ที่มีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยเพียง19.2กิโลเมตรต่อ1ลิตรและอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับรุ่น S Drive 18i Iconic มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน3สูบขนาด1.5ลิตร ส่งพลักกำลังสูงสุด103กิโลวัตต์140แรงม้าแรงบิดสูงสุด220นิวตันเมตรทำงานร่วมกับเกียร์ส t ตปทรอนิกอัตโนมัติ7จังหวะคลัชคู cool. ่ส่งความเร็วจาก0ูนถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา9.7วินาทีสูงความเร็วสูงสุด205กิโลเมตรต่อชั่วโมง BMW X1 sDrive 20D M Sport ราคาเริ่มต้นที่2,559,000บาทผ่อนเริ่มต้นที่22,999บาทต่อเดือน BMW X1 sDrive20d xLine ราคาเริ่มต้นที่2,359,000บาทผ่อนเริ่มต้นที่2 9 9 9บาทต่อเดือน BMW X1 SDrive 18i Iconic ราคาเริ่มต้นที่1,999,000บาทผ่อนเริ่มต้นที่17,999บาทต่อเดือนและนั่นคือไฮไลท์ทั้งหมดของ BMW X1 โฉมใหม่สามารถชมไฮไลท์อีกมากมายของ BMW รุ่นอื่นๆได้ใน BMW Virtual Showroom ในคลิปต่อไปครับ